สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาเฮ็ดปลาทับทิมทอดกระเทียมอร่อยๆ กินกับข้าวสวยนะครับผม ก่อนอื่นก็ใส่กระเทียมไทยทุบนะครับ ผมทุบเอานะครับ แล้วก็ปรุงรสครับ ผงนัว น้ำตาลนะครับ ผงปรุงรสนะครับ อย่างละ 1 ช้อนชานะครับ ตามด้วยพริกไทยป่นนะครับ แล้วก็ซอสปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำปลาสัก 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ซอสหอยครับ เฮาก็จะคนจักหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำครับ สัก 1 ทัพพีนะครับ ใส่ลงไปครับผม คนให้เข้ากันนะครับ จากนั้นก็นำปลาที่เฮาล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยนะครับ บั้งตามชอบนะครับ ผมก็จะคนให้เข้ากันนะครับ หมักทิ้งไว้สักประมาณ 1 ชั่วโมงครับ หรือว่าครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับ แล้วไผมีเวลาสะดวกนะครับผม พอเฮารอปลานะครับ เฮาก็มาเฮ็ดแจ่วครับ นี่ครับ คั่วไปครับผม คั่วกระเทียมพริกหัวหอมนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็มาโขลกครับ ก็จะมีพริกหยวกด้วยนะครับ พริกหยวกเผานะครับ โขลกไปครับ พอโขลกหยาบแล้ว เฮาก็จะมาปรุงรสครับ ผงนัวใส่ไปครับ น้ำปลาร้านะครับ น้ำปลานิดนึงครับ ตามด้วยน้ำบักนาวนะครับ นี่ครับ ไว้ได้กินกับปลานะครับ มันจั่งสิอร่อยเข้ากันนะครับผม โคเล่ครับ ให้เข้ากันครับ นี่ครับ เฮาก็จะได้แล้วครับ หอมๆ ครับ พอหมักปลาได้ที่แล้ว เฮาก็มาใส่แป้งทอดกรอบนะครับผม แล้วก็แป้งสาลีสักนิดนึงนะครับ ให้มันเกาะตัวครับ ของกระเทียมมันจั่งจะเกาะตัวกันดีแล้วก็กรอบนะครับ ตามด้วยน้ำเย็นนะครับ กะคนครับบาดนี้ ให้มันเข้ากันครับ ให้แป้งมันเข้ากัน แล้วก็เคลือบตัวปลานะครับ พอเคลือบตัวปลาเรียบร้อยแล้ว คนเข้ากันแล้วปุ๊บ เฮาก็จะมาตั้งน้ำมันให้มันร้อนเลยนะครับ เพื่อเวลาทอดปลามันจะบ่ติดกระทะนะครับ เฮาก็จะเอาตัวปลากับแป้งเนี่ยไปทอดก่อนนะครับ ถ้าใส่กระเทียม กระเทียมมันอาจจะไหม้นะครับ ทอดตัวปลาให้มันสุกเท่ากันก่อนนะครับ นี่ครับ กำลังสวยครับ ผมก็จะผ่อนไฟกลางลงแล้วนะครับ นี่พริกครับผม สีสันกำลังสวยเลยครับ นี่ครับ ปึ๊บ พอปลาเริ่มสุกเท่ากันแล้วครับ เฮาก็จะมาโรยกระเทียมอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับ โรยไปครับ เฮาก็จะมา พอโรยแล้วนี่ครับ สาดน้ำมันลงไปครับ ให้มันเคลือบตัวปลานะครับ นี่ สาดลงไปเลยครับ พอมันเคลือบดีแล้ว เฮาก็จะกลับครับ พลิกด้านนี้ขึ้นมาครับ เห็นบ่ครับ นี่ด้านนี้ก็จะสุกพอดีแล้วครับ สีสันเท่ากันครับผม เฮ็ดคือกันครับ ด้านนี้ก็เฮ็ดเหมือนกันครับ เพราะว่าเฮาก็รอฝั่งนู้นมันสุกนะครับ ก็เคลือบไปครับ เคลือบไปแล้วก็สาดน้ำมันนะครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ ก็รอให้ด้านนี้มันสุกนี่ครับ พลิกมาครับ โอ้ กำลังสวย สวยงามครับ หอมๆ ครับ ตอนนี้หอมมากครับ ปึ๊บ ก็พลิกอีกครับ ใกล้ได้ที่แล้วครับ ปลาก็สุกดีแล้วนะครับ แต่ว่าเฮารอแค่ว่ากระเทียมให้มันได้สีสันตามที่เฮาชอบนะครับ ก็กลับไปกลับมาครับ นี่แหละครับ ได้แล้วครับ เฮาก็เอาขึ้นครับ พักสะเด็ดน้ำมันไว้นะครับผม เตรียมเสิร์ฟครับ นี่ครับผม หอมๆ กรอบๆ นะครับ กินกับแจ่วนะครับ กับข้าวสวยก็เด็ดนะครับ มาซิมเบิ่ง
มาซิมเบิ่ง นี่ครับ ปลาทับทิม กระเทียมราดแจ่วนะครับ หอม อื้อหือ โคตรได้